เราอย่าปล่อยเวลาทิ้ง โดยไม่มีประโยชน์ เพราะโซเชียลมีเดีย คนเล่น วันละ 8 ชั่วโมงขึ้นไป เพราะฉะนั้น เราจงมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ให้ทุกคนรู้จักตัวตนของเรา โดยการสร้างคอนเทนต์ในแต่ละวัน สร้างในแบบของเราเป็นตัวเราเอง เป็นตัวของตัวเราเองให้มากที่สุด แล้วทุกคนจะเข้ามาติดตามเราเอง ด้วยความที่เขาชอบ แนวคิดของเรา ตัวตนของเรา และทัศนคติของเรา ทุกคนสามารถมีตัวตนได้บนโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้น จงอย่าให้เวลาสูญเสียไปโดยไม่มีประโยชน์ เราต้องใช้เวลาของเราอย่างคุ้มค่า และมีประโยชน์ให้มากที่สุด เพราะเวลาของเรามีเท่ากัน 24 ชั่วโมง แต่ว่าการใช้เวลาของแต่ละคน แตกต่างกันไป เพราะฉะนั้น เราจงหาเวลาของเรา เพื่อหาเงินบนโลกออนไลน์ ด้วยการทำคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์ที่มีประโยชน์ สาระ ความบันเทิง แก่ท่านผู้ชม ให้เราถ่ายทอดความรู้ ความสามารถของเรา ให้ทุกคนที่รับชมคลิปเรา ได้ความบันเทิงสาระและมีประโยชน์ ทุกคนสามารถหารายได้ได้บนโลกออนไลน์ ถ้าเราปรับทัศนคติหรือ mindset ของเราใหม่ เริ่มต้นเสียแต่วันนี้ ถ้าคุณเริ่มเร็ว คุณก็จะเติบโตเร็วกว่าคนที่เริ่มต้นช้า เพราะฉะนั้นอย่าให้เวลาสูญเสียไปโดยไม่มีประโยชน์ จงใช้เวลาของเราใน 24 ชั่วโมงให้คุ้มค่ามากที่สุด เวลาเดินไปไม่เคยรอเรา อายุเราก็จะเริ่มขึ้น เยอะขึ้น เรื่อยๆ ถ้าเรารอวันนั้นเราก็จะไม่มีเรี่ยวแรงในการทำ เพราะอายุเราเริ่มมาก เราต้องทำตอนที่อายุเรา ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นวัยรุ่น เริ่มเสียแต่วันนี้ สร้างตัวตนสร้างฐานะสร้างรายได้ บนโลกออนไลน์ หลักแสนหลักหมื่น เราก็ทำได้เพราะเรายังมีเรี่ยวแรงอยู่ ถ้าหากเราแก่ตัวไป คลิปวิดีโอของเราที่สะสมมา จะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเรา กินได้ตลอดชีวิต การทำคลิปวิดีโอ สามารถกินได้ตลอดชีวิต และได้รายได้จริง ไม่ได้ทำเล่นๆ แต่มันคือการปลูก พืชชนิดหนึ่ง เราต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน ให้เจริญงอกงาม ก็เหมือนการเล่นโซเชียลมีเดีย เล่นยังไงให้ได้ตังค์ เราต้อง <coughs> มาสร้าง engagement กับเพื่อนๆบนโลกออนไลน์ ด้วยการเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อน และดูคลิปของเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ที่ทำคลิปวิดีโอหรือว่าอยู่ในสายครีเอเตอร์อย่างเราเรา เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วเราจะมีปฏิสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นมากขึ้น เหมือนการทูตการต่างประเทศ เราต้องเดินทางไปติดต่อ พูดคุยธุรกิจต่างๆ ด้วยการสานสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นเหมือนการจับมือ เราต้องจับมือกันเพื่อให้ถึงเป้าหมายอันสูงสุด ที่เราวางไว้ อนาคต <coughs> คลิปวิดีโอของเราจะมีมูลค่ามากขึ้น ถ้าเราศึกษาพัฒนาปรับปรุงคลิปวิดีโอของเราให้มีคุณภาพ ทั้งความคมชัดภาพและเสียงของเราต้องคมชัด พัฒนาต่อไป เรียนรู้ได้ทุกวัน เรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ เรียนรู้จากออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้เราอย่าหยุดพัฒนา จงตั้งมั่น จงตั้งใจ แล้วเดินก้าวไปด้วยกัน เหล่าครีเอเตอร์ ทุกๆสาย ทุกๆงานคืองานของเรา งานวิดีโอคืองานของเรา จำคำนี้ไว้ ยุคนี้คือยุควิดีโอออนดีมานด์ วิดีโอเท่านั้นที่จะสร้างเงินให้เราได้มากที่สุด ทุกแพลตฟอร์ม การแข่งขันด้านวิดีโอมาอันดับหนึ่งของโลก เพราะฉะนั้นเราจะยอมแพ้ได้อย่างไร เราต้องเดินหน้าเมื่อได้ก้าวเข้ามาในสายครีเอเตอร์ อย่าหยุดแม้แต่วันเดียว วินาทีเดียว เราต้องแข่งขันกันมากขึ้นในสายครีเอเตอร์วิดีโอออนดีมานด์ เพราะฉะนั้นเราจะมาจับมือกัน ดึงเพื่อนขึ้นมา ดึงเพื่อนขึ้นมา แล้วเดินหน้าไปด้วยกันนะครับทุกคน ชิลๆฝากไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์